ครับสวัสดีครับ ผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมมาที่จุดส่งมอบนะครับมาส่งมอบรถ Ford Everest สิบนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็ออปชั่นการแต่งนะครับฟรีนะครับแล้วมาคุยกันครับดอกเบี้ยต่ำนะครับแต่งฟรีได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับตัวเทนนะครับมีแต่งอะไรบ้างนะครับ ตัวเทนนะครับมีอะไรที่ที่เราบางทียังไม่รู้นะครับเพราะบางคนอยากจะได้มีการนำเสนอของของเทนนะครับผมตัวเทนนะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับชุดหน้าจะเป็นแบงแบบนี้เลยนะครับเป็นกันหน้าสีสีเทานะครับเอาสีเทาดำนิดนึงนะครับผมแล้วก็เราก็ใส่คำว่าเอเวอเรสต์นะครับเป็นสีดำเงาให้นะครับผม ให้ดูดีมิติมากขึ้นนะครับให้รู้สปอร์ตของเอเวอเรสต์นะครับเราเลือกสีได้นะครับจะเอาสีไหนได้ได้ตลอดนะครับผม ของเทนนะครับไฟยังเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นหลอดกลมอยู่นะครับผม สวยเลยนะครับตัวเทนนะครับหรือมันตกแต่งนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับดูด้านข้างกันบ้างนะครับส่วนด้านข้างนะครับที่เด่นๆเลยนะครับล้อนี้ครับจะเป็นล้อของสปอร์ตนะครับของไทเทเนียมสปอร์ตของเอเวอเรสต์เรานี่เองนะครับผมแต่เราจะเป็นการเปลี่ยนล้อเป็นล้อสปอร์ตให้นะครับล้อสปอร์ตตัวนี้นะครับเป็นล้อสปอร์ตขอบยี่สิบนิ้วนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับแต่เราเอามายัดใส่ในเทนนะครับผมให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับให้ดูเท่เลยนะครับมากับซุ้มล้อนะครับคิ้วล้อนะครับสามนิ้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบสีดำด้านนะครับผมหรือว่าลูกค้าอยากได้สีดำเงานะครับก็เลือกได้นะครับแต่ตัวนี้ผมติดสีดำด้านให้นะครับ ต่อมานะครับมาแก้มข้างนะครับตัวเทนนะครับแก้มข้างตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม โครเมียมนะครับจะตัดกับสีดำเลยนะครับผมดูเด่นเลยนะครับผมมากับ ส่วน ครอบกระจกนะตัวกระจกนี้ครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมรถสีขาวก็เป็นตัวกระจกนี้สีขาวนะครับผมตัวนี้สีดำนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกด้วยนะครับขนาดใหญ่นะครับผม เราใส่คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะครับคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ผมจะใส่นะครับเป็นแบบหนาให้นะครับมันไม่กระพือนะครับถ้าแบบหนานะครับผม เดี๋ยวเราต่อไปนะครับเดี๋ยว มาดูด้านในกันด้วยนะครับเพราะด้านในนะครับตัวนี้นะครับเราจะติดพรมนะครับเป็นพรม ห้าดี หรือ เก้าดี ที่เรียกกันนะครับผมลายพรมตัวนี้จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับผมแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้านะครับแต่เลือกทรงที่สไตล์ที่เหมาะกับตัวเองนะครับอย่างไหนสวยนะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับผม ส่วนด้านในของ Everest สิบนะครับก็ดูหรูหราเช่นเดียวกันนะครับผม ดูเป็นสีทูโทสีดำนะครับเป็นสีดำล้วนเลยนะครับผม อันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ สปีดนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม ต่อไปนะครับมาดูตอนสองกันบ้างนะครับผมตอนสองนะครับกว้างขวางนะครับผมกว้างขวางเช่นเดียวกันนะครับผม เข้ากับตัวพรมนะครับพรมครับจะสวยเลยนะครับผมเข้ากันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ส่วนด้าน ส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับไฟท้ายนะครับตัวนี้เราจะไม่ใส่ชุดครอบนะครับผมตัวนี้มันจะเด่นอยู่แล้วนะครับสีดำนะครับตัดกับไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับทรงสีแดงนะครับเข้ากันอยู่แล้วนะครับผม เอกเอกลักษณ์ของตัวเทนนะครับตัวนี้นะครับสังเกตได้ครับคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับเราจะทำตัวนี้มาจากโรงงานนะครับจะเป็นสีเทานะครับผม ตัดกับสีดำนะครับตัวนี้นะครับข้างบนนะครับเสาอากาศคีบฉลามนะครับตัวนี้เป็น คล้ายๆว่าเป็นมาตรฐานของที่เราแต่งให้เป็นเอเวอเรสต์อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะใส่เสาอากาศคีบฉลามนะครับผม โดยรวมนะครับด้านท้ายนะครับดูสวยงามนะครับตัดกับสี เทาด้วยนะครับตัดสีดำตัดกับสีเทานะครับดูเด่นนะครับผม เดี๋ยวต่อไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับผมสวยงามนะครับคันนี้นะครับใช้เงินที่ออกรถไม่เยอะนะครับผมมีดอกเบี้ยที่แคมเปญที่ลูกค้าพอใจนะครับ เลือกได้ครับอยากจะแต่งแบบไหนครับตามสไตล์เรานะครับ สามารถแต่งได้ตามสไตล์ลูกค้าเลยนะครับผม ครับเป็นอย่างไรครับ Ford Everest สิบ คันนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่ผมเซลจานะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะครับปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือว่าซื้อสดนะครับได้หมดนะครับผมถ้าอย่างไรนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe นะครับหรือกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมของ Ford นะครับ Ford ทุกรุ่นนะครับ Ford Everest Ford Ranger นะครับผมมีการแต่งสวยๆจากโรงงานจากโชว์รูมเลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ